ผู้สาวซำน้อยเป็นได้เลย ฮะ โอ้ย กินอาหารเหลวสามมื้อละ วันนี้วันที่สี่ค่ะ ตอนเช้าก็ยังกินอาหารเหลว ทีนี้ก็จะให้กินกล้วยนึ่งดูค่ะ เพราะว่า ไม่ยอมอ้าปาก คืออ้า อ้า แล้วก็อมไว้ เบเอ้ย เอเทลุทุกใจหลาย เบิ่งนะ กินโกยในใบหน้ากินโกยหนึ่งเนาะ สาม สามโมงครึ่งแล้วค่ะ จะสี่โมงแล้ว เดี๋ยวให้กินอาหารว่าง กินผลไม้ ปกติกินแอปเปิ้ลค่ะ แต่วันนี้ให้กินกล้วยนึ่งดู เมื่อเช้ากินอาหารเหลว สาวสำน้อยเอ้ย เก่ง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  ไปเลยแซ่บบ่ หืม อ่า เก่ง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  เนี่ยกินอาหารเหลวสามมื้อแล้ว อืม ที่ต้องให้กินอาหารเหลว เพราะว่าไม่ ไม่เคี้ยวไงคะ ไม่เคี้ยวแล้วก็ไม่อ้าปาก ตอนนี้กินกล้วยนึ่งค่ะ อืม แสดงว่าหิว เก่งมาก ดีมาก เบ้หูจักอยู่บ่ว่าเบ้มีกินข้าว เบ้มีอ้าปาก เบ้มียำนี่เตทุกข์ใจ ฮะ หูจักอยู่บ่ว่าลูกทุกข์ใจนี่ นั่นแหละ เอ็ดให้ลูกมีสำบายใจ เต้นอนไม่หลับหลายคืนแล้ว กินยำ ถ้าเบ้ไม่กินเบ้ไม่ยำนะ ส่งโรงพยาบาลเขาเจาะคอเบ้เลย สองสามมื้อมานี่นะลูกเอ็ดอาหารเหลวเฮ้อนั่น เพราะว่ามี บังคับเพื่อกินจังสดชื่นแน่ เฮ็ดให้ลูกเป็นโฮง เบะกินเตก็กิน เบะมีกินเตก็มีกิน อย่าดูลูกแน่ อย่าดูเอ้ยโลม เด้อ ขึ้นฮอดเต ขึ้นฮอดเอ้ยโลม เด้อ ดีใจค่ะ ที่เริ่มอ้าปาก เริ่มกิน เริ่มเคี้ยว เพราะว่าหลายวันเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ พยายามหาทางสรุปก็คือมาจบที่ต้องทำอาหารเหลวให้แม่ แต่กินอาหารเหลวได้สามวันแล้วค่ะเนี่ย วันเนี้ย คืออาหารเหลวคือเราต้องใช้สลิงไงคะ ใช้สลิงฉีด ซึ่งมันจะทำให้เขาไม่ได้รสชาติอะไรหรอกค่ะ ดีเจอได้ไหมเนาะ จ้ะ จ้า นั่นแหละ เฮ็ดให้ลูกเป็นห่วงหลายเด้อ หืม จบแท้ เก่ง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 โอ้ยเบเอ้ย เก่งเก่งเก่ง รอบนี้ดีค่ะ ฝนตกสี่ห้ามื้อนี้ แข็งแรงบ่มีไข้เลย แต่ว่าขี้คร้านนั่ง ขี้คร้านลุก นอนอย่างเดียว มื้อนี้ล่ะนั่งได้เหิงนี่ขอบคุณพระเจ้าหลายๆ อืม จะกินกล้วยนึ่ง กล้วยนึ่งสามลูกค่ะ อาหารว่างวันนี้ให้กินเยอะเลยค่ะ ดีเจอเด้ มื้อแลงไม่ต้องกินอาหารเหลวนะเบเนาะ เนาะ มื้อแลงลูกป้อนข้าวธรรมดาเด้อ ได้เอ็ดป๋าหนึ่งเฮอเด้อ เด้อเบเด้อ <laughs> ดีเจอได้เอ้ยเอ้ย โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ แม่กินได้แล้ว คือต้องคอยจอบเบิ่งอาการ ต้องคอยจอบดีๆ ซ่อมดีๆ ขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณี ให้ลูกมีกำลังใจนะแม่เรา อะยิ้มให้ดู ยิ้มให้ดูผู้สาวซำน้อย ยิ้มให้ดู ยิ้มกับไอ้โลมดู ฮะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ อาหารกลางวัน เอ้ยอาหารว่างบ่ายสาม กล้วยนึ่งสามใบเรียบร้อยค่ะ หมดเกลี้ยง โอ้ยดีเจอเด้ ดีเจอเด้ ฮะผู้สาวซำน้อย เก่ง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  นั่งอีจักครึ่งชั่วโมงเด้อ รู้จังละว่านอนเด้อเบเด้อ อย่านอนโลดหลาย จูตานออกจากห้องนอนคุณยายเดี๋ยวนี้เลย ไม้เรียวแม่อยู่ไหน ตีก้นเลย จูตาน ดีใจค่ะ แม่กินได้ เคี้ยว เพราะว่ากินอาหารเหลวมาสามวันละ <laughs> ดูทรงผม <laughs> สบายเลย <laughs>